ขอบคุณลูกค้าที่ใช้บริการในร้านนะครับ รบกวนคุณลูกค้า add ไลน์ผ่าน QR Code ที่อยู่บนโต๊ะ เพื่อรับข่าวสารแจ้งโปรโมชั่น และไว้ติดตามเวลาลูกค้าใช้ครีมแล้ว เกิดปัญหาหรือว่ามีคำถามเพิ่มเติม ทางร้านของเราก็จะคอยให้การดูแล แล้วก็คอยตอบลูกค้าตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ รบกวน add ไลน์ Facebook และ TikTok เราไว้ทำโฆษณาเพื่อดึงลูกค้าเข้ามาในร้าน แต่เวลาลูกค้าเข้ามาในร้านแล้ว เราจะเก็บลูกค้าต่ออย่างไร เราจะใช้ Line OA นะครับหรือว่า Line Official Account ในการติดตามลูกค้า ซึ่ง Line Official Account นั้นไม่เสียเงินนะครับ ใช้ได้ฟรี สามารถ broadcast ข้อความครั้งเดียวได้ 1,000 ข้อความ แล้วก็ที่สำคัญคือมันฟรีนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการข้อความ broadcast มากกว่า 1,000 ข้อความเราก็ไปสมัครเป็นพรีเมียมนะครับ ก็จะเสียค่าใช้จ่ายไม่เยอะ ทีนี้วิธีการสร้าง Line OA แล้วก็สร้าง QR Code ทำอย่างไร เรามาเรียนรู้กันเลยครับ เริ่มต้นนะครับหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมานะครับ แล้วเราก็ไปที่ Google Play Store หรือว่า App Store นะครับ Google Play Store นะครับของผมเป็น Android แล้วเราก็จะไปทำการโหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Line OA พิมพ์เลยนะครับ LINE Line OA Line Official Account ก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ โล่เขียวๆ Line Official Account เราทำการติดตั้งได้เลยนะครับ หน้าตาของตัวแอปพลิเคชัน Line ก็คือโล่เขียวๆนี่นะครับ ที่อยู่บนหน้าจอของผมนี่นะครับ โล่เขียวตัว L นะครับ Official Account วิธีการสร้างตัว Line ของร้านนะครับ เราเข้าไปที่ Line Official Account นะครับ คลิกเข้าไป เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ มันจะมีคำว่าสร้างบัญชีอยู่นะครับ ให้เราคลิกเลือกสร้างบัญชีนะครับ จากนั้นเราก็มาทำการสร้างบัญชีร้าน Line ของเรา เราก็อาจจะพิมพ์ไปเลย ชื่อบัญชีชื่ออะไร eitanic นะครับ สาขาอะไรก็ว่าไป แล้วก็มาใส่รูปนะครับ แล้วกดเสร็จสิ้น เราก็จะได้รูปมา ขยับให้มันสวยๆที่เราต้องการ กดบันทึกนะครับ ก็ได้รูปได้ชื่อมาแล้ว ต่อไปเรามาทำการตั้งค่านะครับ ประเภทธุรกิจเป็นอะไร ของเราก็จะเป็นความงามนะครับ ประเภทย่อยมีไหมก็เป็นคลินิกความงาม สปาความงามพวกนี้ได้หมดเลย ประเทศที่ตั้งธุรกิจนะครับ ของเราเป็นประเทศไทยก็เลือกประเทศไทย ชื่อบริษัทธุรกิจพิมพ์ไปเลยนะครับ eitanic สาขาอะไร อีเมลนะครับใส่เข้าไป ก็พิมพ์อีเมลเข้าไปนะครับ อีเมลของเราเนี่ยนะครับ ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้กดข้างล่างนี้นะครับ ตกลง เราก็จะได้ตัวรูปดูว่าชื่อบัญชีถูกไหมนะครับ แล้วก็ประเภทธุรกิจประเทศที่ตั้งต่างๆ นานาอีเมลถูกไหม พอถูกเรียบร้อยแล้วให้เรากดสร้าง Account กดสร้าง Account เราก็จะได้เป็น Account ของ Line ที่เราเพิ่งจะสร้างเมื่อสักครู่ กดกลับไปหน้าหลักนี้นะครับ มันจะมีข้อตกลงและเงื่อนไขการใช้ข้อมูลให้เรากดยอมรับไปครับ ทีนี้ไลน์ก็บอกแล้วว่ายินดีต้อนรับมาตั้งค่าบัญชีกันเถอะ เราก็เริ่มเลย เขาจะถามนะครับว่าวัตถุประสงค์ในการใช้งานของเราเนี่ยเพื่ออะไร เราก็ดูให้ตรงกับธุรกิจของเรา เราต้องการให้ผู้ที่มาใช้ร้านเป็นลูกค้าประจำนะครับ กดต่อไปเลยครับแชทนะครับ เปิดใช้งานฟีเจอร์แชทจะช่วยตอบคำถามลูกค้าโดยตรง เราจะเปิดหรือไม่เปิดก็ได้ อาจจะเปิดนะครับ ต่อไป อันนี้เป็นการตั้งค่าเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เราก็จะเริ่มใช้กัน กดเริ่มใช้ อันนี้เราก็จะได้ตัว LINE Official Account มาแล้วนะครับ เราจะมาทำการสร้าง QR Code เพื่อจะได้เอาไปปริ้นนะครับ แล้วก็เอาไว้แปะไว้บนโต๊ะคิดเงินของเรา เราก็ไปที่เพิ่มเพื่อนนี้นะครับ มีคำว่าเพิ่มเพื่อนอยู่นะครับ เพิ่มเพื่อนใหม่นะครับ แล้วมันจะมีคำว่าสร้าง QR code เห็นไหมครับ คลิกเรื่องสร้าง QR code เราก็จะได้ QR code อันนี้มา QR code อันนี้ก็คือ QR code เพิ่มเพื่อนนะครับ แล้วเวลาลูกค้ามาสแกน ลูกค้าก็จะเด้งเข้ามาใน LINE Official Account ของเรา แล้วก็บันทึกครับ บันทึกแล้วก็เอาไปปริ้นแล้วก็มาติดตั้งไว้ที่ร้าน ลูกค้าสแกนปุ๊บ ลูกค้าก็จะเด้งเข้ามาอยู่ใน LINE OA ของเรา เราก็จะสามารถจะดูแลลูกค้าได้ต่อเนื่อง เพิ่มแอดมินได้ มีข้อมูลข่าวสารต่างๆนานา เราสามารถจะโพสต์ broadcast เข้าไปใน LINE OA ได้สำหรับท่านที่บอกว่าตอนนี้เก็บลูกค้าไว้ใน Inbox ของ Facebook นะครับ เก็บลูกค้าไว้ใน LINE ส่วนตัวแต่ละคนแต่ละคน อยากจะดึงลูกค้านั้นเข้ามาอยู่ใน LINE OA ทำอย่างไร เราไม่สามารถจะแปลงได้ทันที เราก็ใช้วิธีการส่งลิงก์ของ LINE OA ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยนะครับ ไปให้กับลูกค้า แล้วก็ขอให้เขาช่วยกดแตะไปที่ลิงก์ LINE นี้เพื่อจะเพิ่มเพื่อนมาอยู่ใน LINE OA ของเรานะครับ วิธีการสร้างลิงก์นะครับ ก็กลับไปนะครับที่หน้าจอหลักก็ดูนะครับคำว่าเพิ่มเพื่อนใหม่นะครับ คลิกเลือก แล้วก็มันจะมีข้างๆสร้าง QR code เป็นคำว่าสร้างลิงก์แล้วก็คลิกสร้างลิงก์นะครับ เราจะได้ลิงก์ตัวนี้มา เราแค่ทำการคัดลอกลิงก์ตัวนี้นะครับ แล้วก็กลับไปที่ LINE ที่เราโต้ตอบกับลูกค้าตัวต่อตัวก็ส่งไปหาลูกค้าทีละคนว่ารบกวนคุณลูกค้า add ไลน์อันนี้นะครับ เพื่อเป็นการดูแลลูกค้าอย่างต่อเนื่อง และแจ้งข่าวสารข้อมูลโปรโมชั่น ให้ลูกค้าทราบก่อนใครผ่าน LINE OA Official Account ของร้านของเรานะครับ อันนี้เป็นวิธีง่ายๆนะครับที่เราจะได้เก็บรักษาลูกค้าไว้ใน LINE แล้วก็ไม่เสียเงิน Facebook TikTok ที่เราทำโฆษณายิง ad ออกไป อันนั้นเสียเงินเพื่อดึงลูกค้าเข้าร้าน เมื่อลูกค้าเข้าร้านแล้ว เราต้องเก็บลูกค้าไว้นะครับ แล้วก็คอยดูแลเขาเป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเงินอย่างต่อเนื่องให้กับ TikTok เราก็ทำการดูแลลูกค้าผ่าน LINE OA มีโปรโมชั่นนะครับ มีข้อมูลข่าวสารต่างๆ นานานะครับ แล้วก็ไว้ตอบปัญหาของลูกค้าผ่าน LINE OA ก็จะสามารถที่จะดูแลลูกค้าได้ทันท่วงที แล้วก็ไม่เสียงบประมาณใดๆ แต่ถ้าเกิดลูกค้าเกินพันยอมจ่ายให้เขานิดหน่อยนะครับในการ broadcast ข้อความเท่านั้นเอง ขอให้ทุกคนไปลองทำกันดูนะครับ แล้วก็หวังว่าทุกร้านจะมี QR code ของ LINE Official Account วางอยู่บนโต๊ะคิดเงินทุกร้าน ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จครับ